คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระ อาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวไว้อย่างประณีต เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติ เพราะไทยธรรม และผลไม้อาหารหวานคาวอันประณีต ทุกท่านต่างเตรียมมาจากบ้านด้วยความปลื้มใจ เพื่อร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งในส่วนของพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะสาธุชนที่มาร่วมงานต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ